ก็ขายที่นี่มาได้สักพักใหญ่แล้วครับ
เมื่อกี้แอบเห็นบางตักข้าวแกงเนี่ยให้ลูกค้านี่เยอะมาก
ใช่ครับบางคนเขา ก็แบบหิวอ่ะเราก็ตักแบบตามนั่นเลยคนไหนกินน้อยเราก็ บอกมาใช่ป่ะแต่ว่าถ้ากินมากก็ข้าวไม่คิดเพิ่มอยู่แล้ว ก็สบายสบายน้ำพริกผักก็ฟรีอะไรเงี้ยราดข้าวหนึ่งอย่าง30 บาทครับ
30 บาท
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้าน40 บาท
40 บาท
ใช่
40 บาท
ใช่ครับ
บางได้กำไรไหมเนี่ย
ก็พออยู่ได้แหละเขาก็เหมือนแบบเราก็เลี้ยงลูกเขาก็เลี้ยงลูกเหมือนกันอะไรประมาณนี้
อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ยูซุปก็พาทุกคนมาที่ Airport link รามคำแหง
มีใครรู้จักบ้างไหมนะ
มีใครรู้จักไหมนะแต่ว่า เชื่อว่าหลายคนน่าจะใช้ Airport Link เนี่ยในการเดินทางเนาะ
ไปทำงานไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ไหมแต่วันนี้ยูซุปไม่ได้จะไปไหนแต่จะพาทุกคนมาดูร้านฮาลาลกัน
ใช่ อ่ะ
เห็นด้านหลังยูซุปไหม ด้านหลังเนี่ยยูซุปนะจะมีพวก ร้านอาหารมากมายเลยมีที่นั่งทานด้วยซึ่งในเนี้ยก็จะมีร้านมุสลิมหลายร้านนะแต่ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ยูซุปอยากแนะนำให้ทุกคนมาลองกันเป็นร้านข้าวแกงปักษ์ใต้เนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกล้องแพนมาเลยฮะ
นี่ร้านนี้เลย
เห็นไหมครับ อันนี้ชื่อร้านว่าอานาสข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับผมก็อาจจะเห็นอักขระบางตัวหลุดลอกออกไปเนาะตามกาลเวลาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางร้านต่อเติมใหม่ เห็นไหมทุกคน ก่อนหน้านี้คือมีลูกค้าเข้าร้านเยอะมาก แต่ ยูซุปก็ยืนรอตั้งนานตอนนี้ก็ยังไม่ลดลงเลย <laughs> ใช่ไหมลูกค้ามากันเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเขามีแกงอะไรบ้างในแต่ละวันและเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเลยวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
มากันเรื่อยๆเลยเนาะ
ตอนนี้ไม่รู้เจ้าของร้านจะว่างคุยหรือเปล่านะ
เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่
นี่คือแบบ อาหารเรามาช้าไปคือแบบอาหารเริ่มแบบ
ตอนเนี้ยที่พวกเรามาจะเป็นช่วงหลังเลิกงานเนาะประมาณ5 โมงจะ5 โมงครึ่งละ ร้านเขาจะตั้งประมาณ4 โมงครึ่งถึง5 โมงเย็นก็มาตั้งแป๊บเดียวของก็เริ่มหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าคนมาเรื่อยๆเลยอ่ะมาแบบ
ใช่ไหมคือคนใช้เส้นทางเนี่ยในการเดินทางไปทำงานแล้วก็กลับบ้านเนาะก็เลยแวะซื้อของติดไม้ติดมือเข้าไปกินที่บ้านกัน อ้าวนี่นะครับก็เจ้าของร้านอานาส
ใช่ครับบาง
ข้าวแกงปักษ์ใต้
ใช่ครับ
ให้บังแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
อ๋อบางชื่ออนันต์นะบ้านอยู่หน้าราม ก็ขายที่นี่มาได้สักพักใหญ่แล้วครับ
เมื่อกี้แอบเห็นบางตักข้าวแกงเนี่ยให้ลูกค้านี่เยอะมาก
ใช่ครับบางคนเขา ก็แบบหิวอ่ะเราก็ตักแบบตามนั่นเลยคนไหนกินน้อยเราก็ บอกมาใช่ป่ะแต่ว่าถ้ากินมากก็ข้าวไม่คิดเพิ่มอยู่แล้ว ก็สบายสบายน้ำพริกผักก็ฟรีอะไรเงี้ย
ผักฟรีด้วยน้ำพริกฟรีไหม
ใช่ใช่ครับฟรี
ฟรีด้วยอีก
ฟรีด้วยครับ
น้ำพริกนี่คือน้ำพริกอะไรบาง
น้ำพริกกะปิใต้
น้ำพริกกะปิใต้นะฮะ
ใช่ครับ
คือ อยากรู้แล้วอ่ะบังให้ลูกค้าแบบเนี้ยราคาที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ที่ขายอยู่ตอนเนี้ย
ราดข้าวหนึ่งอย่าง30 บาทครับ
30 บาท
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้าน40 บาท
40 บาท
ใช่
40 บาท
ใช่ครับ
บังได้กำไรไหมเนี่ย
ก็พออยู่ได้แหละเขาก็เหมือนแบบเราก็เลี้ยงลูกเขาก็เลี้ยงลูกเหมือนกันอะไรประมาณนี้
อยากทานแล้วสิงั้นเดี๋ยวให้บังจัดสัก2เมนูดีกว่า
ได้ได้
แต่เดี๋ยวให้บังบอกนิดนึงเวลาเปิดปิดร้านนี่กี่โมง
เปิดร้าน4 โมงครึ่งครับ
4:30
ปิดก็ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่มแต่ว่าถ้าของหมดก่อนก็ปิดก่อน
ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับผมอ้าวเดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยบางเผื่อคนดูอยู่
ได้ครับ 0816576945ครับ
ก็โทรหาบังอานัสได้เลยเนาะ
ได้ครับ
บอกว่ามาจากเพจมากันถามที่อยู่ร้านหน่อยอยู่ตรงไหนแต่ว่าเนี่ยเดินจากหน้าทางแอร์ลิงรามเข้ามาเนี่ยอยู่ร้านมันจะอยู่ท้ายสุดเลย
ครับ ใช่ครับ
เห็นโลโก้มากันนี่คือเด่นมากนะครับสังเกตป้ายด้วยอานัสข้าวแกงปักษ์ใต้
ครับ
แล้วก็วันเนี้ยอยากให้สุดท้ายละอยากให้บังเชิญชวนหน่อยเชิญชวนคนดูหน่อยให้มาลองทาน
ได้ครับถ้าเป็นมุสลิมเราถ้ามุดว่าผ่าน Airport link รามเนี่ยคือหิวข้าวก็แวะมาได้ครับเบาๆครับ30 บาทไม่แพง พอได้ทานกันครับ
โอเคนะครับก็ยังไงฝากร้านบังอานัสไว้ด้วยนะครับผมข้าวแกงปักษ์ใต้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า30 บาทของเขามันเยอะขนาดไหนป่ะเดี๋ยวให้บังทำเมนูให้ดูดีกว่าครับ
ได้ครับ
อ้าวอาหารมาแล้วนะครับก็จากร้านอานัส ข้าวแกงปักษ์ใต้ เขาบอกเขาถามอยู่ว่ายูซุปอยากจะทานอะไรดียูซุปก็เลยบอกเขาว่าแล้วแต่บังเลยแล้วแต่นี้เลยจัดมาให้ยูซุปหน่อยเนี่ยเขาจัดมาให้เลยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆที่เห็นตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าข้าวหมกไก่ย่างแล้วก็ดูตัวน้ำจิ้มเขาสิ
น่าทานมาก
สีเข้มข้น น่าจะเข้ากันและอีกเมนูหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นเมนูที่ลูกค้ามาและชอบสั่ง
ใกล้หมดแล้วนะ
แต่เขาไม่ได้ทำทุกวันนะเมนูเนี่ย
ใช่เป็นเมนู signature เลย
ใช่ปลาสลิดเนี่ย เป็นเมนูโปรดของชาวพี่น้องปักใต้หลายคนนะครับยูซุปก็เป็นชอบเหมือนกันเป็นเมนูโปรดยูซุปด้วยและนี่คุณเห็นไหม แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานปลาดุกอ่ะ เฮ้ย คือปกติยูซุปจะทานแต่แกงเขียวหวานไก่
อ่าแกงหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อเขียวหวานลูกชิ้น ลูกชิ้นแป้ง
ไป
<laughs> อะไรพวกนี้แต่ว่าเขามีเป็นแกงเขียวหวานปลาดุก signature ของเขาด้วยแล้วเขาบอกไหนๆยูซุปก็ทานแล้วว่าอยากจะให้ซดอะไรร้อนๆหน่อยทางร้านก็จัดเน่มาให้เลย แกงเขาเรียกแกงจืดหรือต้มจืดฮะ
จืด น่าจะเป็นต้มจืด
ต้มจืดใช่ไหม
ใช่
โอเคต้มจืดก็ต้มจืดเดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้โห นี่ฟัก ชิ้นใหญ่ๆให้มาตั้ง3ชิ้นเนี่ยไก่ก็นี่ก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนหาได้ที่ไหนฮะนั่งทานอยู่แล้วก็มีรถไฟให้ชมวิวเล่นแบบนี้ มันได้ feel นะ feel แบบว่า street art เอ้ย street food อ่ะ มันเป็นเส้นทางที่คนใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วเราก็มีความสุขกับการกินได้ด้วยมาเดี๋ยวยูซุปให้จะชิมให้ดูก่อนนี่ โอ้อันนี้ชิมข้าวก่อนบิสมิลลาห์
เป็นไงบ้างครับคุณยูซุป
ก้างมาแล้ว
<laughs> เกี่ยวไม่ดีนะครับคุณยูซุป
แป๊บนึงจะเลาะกับก้างแป๊บนึง
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติใช้ได้อยู่
อ่า
นี่ ขอชิมปลาดุกหน่อยเซ
ขอดูเนื้อปลาดุกเน้นๆหน่อยเลยครับ
นี่อ่ะ ว้าวว้าวว้าว รสชาติใช้ได้อยู่ นี่มาต่อด้วยเมนูนี้
ราดน้ำจิ้มเลยครับ
ข้าวหมกไก่ย่าง
อ่า
นี่เราราดให้ดู ว้าว
ความฉ่ำอ่ะเนาะ
ใช่ไหม อยากรู้ว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่รับชมกันตอนกี่โมง <laughs> ถ้าชมตอนกลางคืนนี่ก็คือตายเลยอ่ะอันเนี้ย
หิวเลยนะ
จัดไปคำใหญ่ๆครับ น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก คือ ไม่เหมือนกับ ที่อื่นที่ยูซุปเคยทาน
อ่า
เขา ผมบอกไม่ถูกอ่ะรสชาติ น้ำจิ้มร้านเนี่ยเขาจะเปรี้ยวนำก่อน
อ่า
พอมันมีความเปรี้ยวแล้วนะ ความหวานมันจะซึมมานิดนึงบวกกับความเผ็ดที่ไม่เผ็ดมากเด็กทานได้อันเนี้ยยูซุปว่าถูกใจคนชอบทาน ไก่ย่างจิ้มแจ่ว บอกเลยว่าใครที่ใช้เส้นทางเนี่ยผ่านไปผ่านมาระหว่างทำงานกับกลับบ้านนะยิ่งช่วงเย็นๆอ่ะ ร้านเขาคนเยอะมาก
ใช่ต้องรีบมาหน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นของหมดแน่
ใช่ไหม ยูซุป confirm ครับ ว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
แล้วก็ฮาลาล100% แน่นอน
ฮาลาลแน่นอน 100% นะครับผมโอเคยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูคลิปนี้กันด้วยเนาะเผื่อแบบใครที่เลิกงานอยากจะลองแวะทานก็ชวนเพื่อนๆมาทานกันได้
ใช่
แต่ยังไงยูซุปก็ขอตัวไปกินก่อนเพราะว่า มันอดใจไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ